Come south west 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 โอเครอรอรอ walk north west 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 walk north west
มันเข้าที่บอมมันเข้า
รับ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  walk north west walk north
บอมเข้าเซาอีทบอมเข้าเซาอีทบอมเข้าเซาอีท
รับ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  walk north east look north east รอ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  look north east รับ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  walk into them walk into them walk into them
สวนได้สวนได้ผมสวนได้
look north east ต้องจัก5 4 3 2 1 full gate full gate big cap จัด big cap จัดโอเคไหลสเวตมาไหลสเวต
โดนล้าง
ไหลสเวตมาไหลสเวตมาไหลสเวตมาไหลสเวต regroup ตรง south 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 west spot ตรงนี้ south west spot ตรงนี้รับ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  full รับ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 รับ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 หน่อยรับหน่อยรับหน่อยโอเครอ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 
มันจีนมันมาไม่หยุดเลยนะ
รอรอรอปรมัตพร้อมแล้วบอกปรมัตพร้อมแล้วบอก
ไม่พอไม่พอไม่พอ
โอเคโฮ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 ตรงนี้โฮตรงนี้
เมดแรงมาก
ไอ้
ตายเกตยักษ์มันได้นะ
บอบเล็กคือ
โอเครอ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 
อยู่ตรงนี้
โฮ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 คำเซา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 
ตีบอมวิดเวิร์กโยก
คำเซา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 
ทูฝัดอยู่อ่ะ
คำเซาคำเซาลุกน็อตเพื่อเกตลุกน็อตเชโด5 4 3 1เพื่อเกตน็อตเชโดตรงเซนติเมตรเพื่อเกตน็อตเชโดตรงเซนติเมตรคำเซาอีคำเซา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 หน้าคำเซาหน้าคำเซาหน้าโอเครอรอรอไหลเข้ามา QW mate ไหลเข้ามา QW mate ไหลเข้ามา QW mate เหลือแค่เมทแล้วตอนนี้เคลียร์เมทเคลียร์เมท QW mate QW mate แทงสเปซไว้แทงสเปซไว้แทงสเปซไว้สเปซไว้สเปซไว้
รับไว้หน่อยรับ
รับเวทหน่อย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 รับเวทรับเวทรับเวทโอเครอรอรอ QW mate QW mate QW mate QW แทงให้เราด้วย QW แทงให้เราด้วย QW mate QW mate โอเคโอเครอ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  QW mate QW mate โอเครอรอรอ QW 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 mate
ที่บอมมีเพเซอร์อยู่เซาอีท
โอเคคำเสาคำเสาอย่าไปกองกันโชกกันคำเสาโอเครอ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  QW mate QW mate หน่อย QW mate หน่อย
อยู่ไปเรื่อยๆเราจะไม่เสียเปรียบแบบนี้
อ้าวเราก็รีเกได้โอเคเอาสเวตสเวตสเวตโอเครอรอ
ขาดด้วย
QW mate QW mate เรื่อยๆเหลือแสนที่มันรีได้วะ
Bomb squad right here on east.
ไหลสเวต โอเคไหลสเวตไหลสเวตไหลสเวตไหลน็อตเวตมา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 ไหลน็อตเวตไหลน็อตเวตไหลน็อตเวตมาไหลน็อตเวตมาไหลน็อตเวต
น็อตเวทเยอะ
น็อตเวตไหลน็อตเวตมาโอเคโฮตรงนี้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 เซฟสปอตเหมือนเดิมเหมือนเดิมแล้วเหมือนเดิมแล้วโอเครอรอรอ
Okay, they reposition.
รอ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 ไหลน็อตอีทมาไหลน็อตอีทมาโอ้ยตูเดมโอ้ยตูเดมลูกตรงจักลูกตรงจักมาลูกตรง
ไม่พร้อม
ไหลน็อตมาไหลน็อตมาฟูลเกต
ขอ2 วิ
4 3 2 1ฟูลเกตน็อตฟูลเกตน็อตฟูลเกตน็อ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 ตเอ็ดคัมแบ็กคัมแบ็กคัมแบ็กน็อตเวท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 ลงมาจากโชกลงมาจากโชกโอเคคัมแบ็กน็อตเวทโฮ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 
ตาผมต้องรีว่ะ
โอเคโอเครอไปรอไปรอไป QW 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 แทง QW แทง
ไม่มันจะจับผมไม่ใช่
บอบเล็กบอบวันจินวันจิน
โอเค
อีกละลอก
วอล์กสเวตมาวอล์กสเวตมาวอล์กสเวต
ตรงปิกฟ้าปิกฟ้าว
อล์กสเวตมาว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 อล์กสเวตมาจับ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 มาหน่อยจับมาหน่อยโอเค
มันยังอยู่บนเมาส์มันอยู่บนเมาส์
จับจับอยู่จับจับมัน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 
ข้างหลังระวัง
แทงดูหลังไว้แทงดูหลังไว้แทงดูหลังไว้คำออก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 เทลิมาออกเทลิมาก่อนออกเทลิมาก่อนออกเทลิมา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 
ตาโฮไว้รีเมาส์
โอ้โหโอเคโอเคโอเคออกเทลิมาออกเทลิมาออกออกออกเทลิออกออกเทลิออกเทลิจับโอเคออกเทลิออกเทลิมามันทำปะรับที่บอมอีหน่อยรับที่บอมอีหน่อยรับที่บอมอีหน่อยทำสวิตทำสวิต โอ้โหโห มันตามมาปะ มันตามมาปะ ไหนไหนอินมาไหนไหนอินมา ไหนเซาอีทมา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 
อยู่ที่เดิมอยู่
โอเคแทง take space ไว้แทง take space ไว้
โอ้
เป็นไงบาร์มอสรีได้ยัง
ไอ้เหี้ยแรดปลาดาวใส่สัตว์
อยู่ไหนอยู่ไหนตอนนี้
อยู่นี่
ระวังระวัง
ไอ้เวน
QW การ์ด QW การ์ดไปก่อน QW การ์ดไปก่อน QW การ์ดไปก่อน ระวังระวังระวังรับที่บอมรับที่บอมน็อตรับที่บอมน็อตขอการลูนขอการลูนขอการลูนน็อตขอการลูนน็อตโอเค QW การ์ด QW การ์ด QW การ์ดกลัวกลัว QW การ์ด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 ไป
Okay, bomb squad again on east.
บอมเข้าบอมเข้า
รับหน้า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 
มันลุกไปแล้วมันลุก
รับหน้ารับหน้าโอเคลุกน็อตลุกอีทอีทรอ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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง come back not wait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 
บอมเอ็นเกตไปแล้ว
รอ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  QW การ์ด QW การ์ด รอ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 รับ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  walk into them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 
สวนได้ใหญ่เลย
บอมยักษ์รูเอนเกตดอทอีท walk into them full gate dot อีดีห้าสี่
ข้างหลังนี่คือเรากับ
สามสอง หนึ่ง full gate ดี
วันจีนนะ
take space เท้า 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 take space เท้า
ทั้งเราทั้งวันจินอะข้างหลัง
รับรับ take space เท้า take space เท้า
มีเซฟตี้บอม
space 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 walk not walk not
มีเพียนเล่นแล้วมีเพียนเล่นไปแล้ว
walk not
10วิขอ10วิขอ10วิขอ10วิ
walk not มา
พี่บอลมันตายแล้วพี่บอลมันตายแล้ว
แทงขัดน็อตแทงขัด
5วิขัดให้หน่อยขัดให้หน่อย5วิ5วิ
น็อตตรงเซนติเมตรน็อตตรงจักน็อตตรงจัก
ใหญ่แน่เอาเลย
3 2 1ตรงจัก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 ไหลสเวตมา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 ไหลสเวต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 ไหลไหลสเวตไหลสเวตมาไหลสเวตมาไหลสเวตมามัน take space เสาเราอะมัน take space เสาเราอะจับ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 มันไหลเสามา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 รับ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 บาลมอสเอาอะบาลมอสไหลเสา
8วิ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 ผมลงเสาได้8วิ8วิ
ลุกตรงจักไว้นะลุกตรงจักไว้นะทุกคนลุกตรงจักบาลมอสไว้นะทุกคนลุกตรงจักบาลมอสไว้นะใน5รอ4 3 2 1ตรงจักบาลมอสตรงจักบาลมอสตรงจักบาลมอสโอเค drop everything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  เสา drop everything เสา drop everything เสา drop everything เสาจับเสาจับเสาให้เคลียร์จับเสาให้เคลียร์ตรงเสา drop everything เสา drop everything เสา drop everything เสาคำเสา regroup เสา regroup เสา drop everything drop everything
13วิตา13วิ
โอ้โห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 ไว้
ที่เมท
โห
มันอยู่เซนติเมตรเยอะมากตรงน็อต
QW แทงในเรา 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 QW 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 โฮโฮโฮตรงนี้โฮตรงนี้โฮตรงนี้มันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหน
วินเวิร์กอยู่เวสเซนติเมตร
โอเครอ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 ไหลน็อตมาไหลน็อตมาเคลียร์เซน
ที่บอลมันอยู่ข้างในเลยนะ
รอรอรอ
ไปดูไม่ได้
โฮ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 สวยสวย
เขาเกตเขาเกตหน้าเขาเกตหน้าเรา
ลุกน็อตอีทลุกน็อตอีทเฟิร์สฟูลเกตน็อตอีท5 4 3 2 1ตรงจักตรงจักน็อตอีทแทงจับน็อตแทงจับน็อตแทงจับน็อตแทงดูน็อตแทงดูน็อตวอล์ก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 เสาวอล์ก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 เสาว
เฮ้ย
วอล์กเสาวอล์ก
ซีมันแตกเหรอวะ
วอล์กเสาวอล์กเสาวอล์กเสาเคลียร์เมดเคลียร์เมดดิเคลียร์เมดดิมาตีเมดดิทุกคนมาตีเมดทุกคน
เอ้ยเอ้ยมัน drop set มัน drop set ตามัน drop set
โอเคโอเค
ในกล่อง
โอเคไหลเข้ามาไหลเข้ามาไหลเข้ามา
พุทแม่ง
ไหลเข้ามาพุทมาพุทมาลุกน็อตดีฟลุกน็อตดีฟทุกคนทุกคน drop everything not 5 4 3 2 1 drop everything not drop everything not ขออีนิกขออีนิก drop everything not drop everything not โอเคไหลสเวตมา regroup สเวตไหลเสร็จแล้ว regroup สเวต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 ไล่จับไล่จับ ไล่จับเวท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 
มันวิ่งหนีกันละ
โอเคไล่จับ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 เดี๋ยวมา regroup south west มี regroup south west มา regroup south west Regroup south west regroup south west
Are they still in the tower or are they dead?
Yes.
Yeah.
Dead, dead, dead.
เคลียร์เคลียร์มอนเคลียร์เคลียร์มันไปเคลียร์มันไปเคลียร์เคลียร์เคลียร์มันไปเคลียร์มันไป
I think they're going to suicide, bro.
Yes, เออจับจับจับคัชคัดลุก north west ลุก north west จับจับ drop เวทติ้งเลย
They behind the tower, bro. They behind the
คัดคัด full cut เลย full cut เลย full cut เลย สวยสวยสวย full cut เลย full cut เลยไล่จับให้หมดไล่จับเคลียร์ mage มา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  regroup ตรงเซนติเมตร regroup ตรงเซนติเมตรเคลียร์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 เซนติเมตรมา regroup เซนติเมตร demon demon
Someone down on northeast. Someone down on northeast, please.
เออท้าปรับชุบหน่อยท้าปรับชุบหน่อยท้าปรับชุบหน่อย
Can you revive?
เราเปิดเซเดมอนตอนมันช็อตอะ
ไม่ใช่ตอนนี้นะไม่ใช่ตอนนี้นะรอ
ตอนเนี้ยไม่ใช่ตอนเนี้ย
Northeast.
ตอนเป็นวงอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพาปรับชุบหน่อยพาปรับชุบให้ผมหน่อยนะตอนดาว
ปรับชุบทีครับผมกันเพื่อนให้
Okay, clear, clear.
Demon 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 demon
demon demon
demon demon demon demon
พาปรับชุบหน่อยพาปรับชุบหน่อยโอเค
โอ้ยช็อตผมแรงแป๊บเดียว
โอเคปรับชุบเพื่อนหน่อยปรับชุบเพื่อนหน่อยปรับชุบเพื่อนหน่อยเคลียร์การ์ดไปเคลียร์การ์ดไปเคลียร์การ์ดไปเคลียร์การ์ดเคลียร์การ์ดแฮกเกอร์เนี่ยต้องทุบปะวะเอามันเถอะ
ปล่อยไป